สนับสนุนโดยซีมาครีม
อืม เฮ้ย น้องกาแฟได้ยังเนี่ย
อ๋อได้แล้วครับ นี่ครับ ของพี่กาแฟเอสเฟสฟอ
เฮ้ยทำอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย คุณก็รู้ว่าผมเป็นคนไม่ยอมคน เพราะฉะนั้นมาคนให้ผมด้วย
พวกอะไรกินกาแฟโคตรเองก็ไม่ได้ นี่ดีนะ ที่เราเนี่ยเป็นคนยอมคน เชิญครับ
อืม สวดยศ
ครับผม
ช่วยด้วยครับช่วยด้วยโอ้ยช่วยด้วยช่วยผมด้วย
อะไร เฮ้ย เป็นไรพี่
โอ้ยโดนปนจน
โจรปล้น
นั่นแหละโดนโจรปล้นโอ้ย
แล้วไปโดนปล้นที่ไหนอะ
เนี่ยตรงวินมอเตอร์ไซค์ตรงเนี้ยเลยร้านเราไปนิดเดียวเนี่ย
เอ้า แล้วไม่ตะโกนให้คนช่วยอะ
โอ้ตะโกนไม่ได้
มันขู่พี่เหรอ
มันไม่ได้คู
ไม่ขู่ก็ตะโกนให้คนช่วยได้นี่
โอ้จะตะโกนไปมันก็เห็นฟันทองพี่สินี่
เออ
ไม่กล้าตะโกน เนี่ยเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่เลย
เอ้าแล้วคู่เก่าไปไหนอะ
ก็คู่เก่าไปยิ้มให้จิกโกเห็น จิกโกเตะติดเท้าไปเลย
เออพี่ครับ
ครับ
ลองยิ้มให้ดูสักนิดหนึ่งสิครับ
โอ้โหย
เอ๊ะอย่าทำนะ เขาต้องไปติดใหม่อีก